สวัสดีครับในวันนี้เราจะมาดูรถไฟที่สถานีบ่อตะคร้อนะครับ ตอนนี้ขบวนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ
อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ มีไฟมาเหรอ
นั่น
เหรอ อ๋อไม่มีไฟ
ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่เห็นหัวฮิตาชิมาแล้วนะครับ
โอ้สับรางมาแล้ว โอ้ชอบอ่ะชอบจังหวะสับราง เห็นสับราง
ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สาม รถพิเศษสินค้าที่เก้าแปดหกสุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ ไปแล้วนะครับ
อะไร
ลมเย็นมากเลยนะครับ วิ่งผ่านไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ